ตกน้ำนะ ตกน้ำนะ โอ้ เสียงใคร เสียงใคร โอ้ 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 น้ำ น้ำ น้ำปัก น้ำปัก น้ำ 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 ลื่น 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 ลาดตระเวน ลาดตระเวน โอ้ย น้ำเจ็บ เจ็บ เจ็บแขน แขนข่วน ไหน ไหน เลือดไหลไหม เลือดไหลไหม เลือดไหลไหมเนี่ย เนี่ย เลือดไหลเลย น้ำ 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 ไปต่อไม่ได้นะ